สวัสดีจ้าเด็กๆ เจอกับครูจี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันในหนังสือเรียนนะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนภาษาอังกฤษจากหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มนี้จะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ รายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับอีกเล่มหนึ่งนะคะ จะมีเนื้อหาคือตัวเดียวกัน แต่เล่มนี้จะเป็นหนังสือเรียนนะคะเด็กๆ สองเล่มนี้จะมีความแตกต่างกันเห็นไหมคะ เห็นไหมนะคะ อ่า อันนี้เป็นนะคะ อันนี้เป็นหนังสือเรียน อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ อ่ะ ตอนนี้วันนี้ครูจีนะคะ จะนำจากหนังสือเรียนมาสู่แบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกับครูจีแล้วหรือยัง เริ่มเลยค่ะ เด็กๆคะ วันนี้เด็กๆเห็นหน้าตาของแบบฝึกหัดแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูจีจะแนะนำหนังสือเรียนกับหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เราจะมาใช้สองเล่มนี้นะคะ เล่มแรกก็คือหนังสือเรียนภาษาอังกฤษนะคะ อีกเล่มหนึ่งก็คือหนังสือแบบฝึกนะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ ซึ่งทั้งสองเล่มเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันนะคะ แต่เด็กๆสังเกตคำว่าแบบฝึกหัดกับหนังสือเรียนนะ วันนี้ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่หกและทำข้อที่หกค่ะ ก็คือหน้านี้นะ อ่ะ เด็กๆมาดูไปพร้อมครูจีเลยค่ะ ในนี้นะคะ จะให้เด็กๆวาดรูปนะคะ และระบายสีให้สวยงาม พร้อมทั้งให้เด็กๆฝึกแต่งประโยค โดยมีคำหน้าไว้ให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือคำด้านหน้าที่เด็กๆจะต้องเอามาเติมเพื่อให้เกิดเป็นประโยคนะคะ เหมือนกับประโยคตรงนี้นะคะ ซึ่งประโยคตรงนี้ก็คือ this is my friend นะคะ His name is Alex He is nine นะคะ เด็กๆจะต้องมาเขียนเติมในนี้นะคะ This is อะไรคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย his หรือ her her name is นะคะ ต่อไปเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็น he is ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็น she is ให้เด็กๆขีดเส้นใต้นะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นใต้ยกตัวอย่าง สมมุติว่า this is mine my friend นะคะ นักเรียนเติม my friend เป็น อะไรคะ เป็นอะไรคะ บอกครูจีได้ไหม สมมติว่าเป็นผู้หญิง เด็กๆก็ขีด อันนี้นะคะเป็น her name is I นะคะ เพื่อนของครูจีเป็นผู้หญิงชื่อ I นะคะ อ่ะ he he เลยคะ he is นะคะ he is eleven นะคะ he is eleven นะคะ ก็คือเขาอายุสิบเอ็ดนะคะ เพื่อนของครูจีชื่อ I อายุสิบเอ็ดนะ ตอนนี้เด็กๆนะคะ อ่า ถ้าเป็นผู้ชายล่ะคะ เด็กๆก็เอามาเป็น this is my friend เป็นอะไรคะ He name is John นะคะ He is nine year old นะคะ nine he is nine ก็ได้สั้นๆ เหมือนตัวอย่างนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆ พอจะเข้าใจไหมคะครูจีจะแปลคำศัพท์ให้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันเนาะอ่าคำแรกค่ะ เมื่อกี้ครูจีอ่านแล้ว This is my friend นะคะคำแปลก็คือ นี่คือเพื่อนของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ His name is Alex นะคะคำแปลก็คือเขาชื่ออเล็กค่ะ ต่อไปนะคะ He nine นะคะคำตอบก็คือเขาอายุเก้าขวบนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนนะคะ เขียนประโยคตอบครูจีลงไปในนี้แล้วนะคะ ทั้งสามข้อนี้แล้ว ให้เด็กๆวาดรูปเพื่อนของเด็กๆลงไปในนี้ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วตามสโลแกนของเราเลยนะคะ ก็คือถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วนะคะส่งลงไปในกลุ่มไลน์ห้องเรียนนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่หกนะคะ ข้อที่เท่าไหร่คะหกนะ เด็กๆอย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้ากลุ่มนะคะ เต็มใจให้ความรู้ค่ะ และสุดท้ายนี้ครูจีนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของอะไรคะ YouTube ครูจีนะคะ หรือครูสมจิตรคงเจริญนะคะ และ YouTube ของโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มนะคะ ฝากกดติดตามเป็นเพื่อนกันได้นะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมทำงานส่งนะคะ